สวัสดีครับนักลงทุนในหุ้นหรือเทรดหุ้นรวมทั้งเพื่อนๆในช่อง YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีแฟนคลับสมาชิก Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies วันนี้วัน อังคารที่ 28 มีนาคม 2566 นำเสนอหุ้น NCAP บริษัท Next Capital จำกัดมหาชน หุ้น NCAP ไปดูกราฟ ใน Time Frame Day ของเมื่อวานหุ้น ร่วงลงมา แรงมากเลยนะครับ มาดูใกล้ๆจริงๆแล้วในกลุ่ม Facebook นี่ ผมเคย วิเคราะห์ไว้ ค้างไว้เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมันอยู่บริเวณจุด D แล้วก็ไม่ได้อัดคลิป ลง YouTube ไว้ ในวันนี้ก็ ย้อน กลับไปพิจารณา ตั้งแต่เริ่มมา ก็จะดีกว่า เอาจากจุด ที่ อยู่ซ้ายสุดของกราฟเนี่ยหุ้นมัน downtrend ลงมา downtrend ลงมาแล้วก็หลุดแนวรับบริเวณจุด B เนี่ย หลุดแนวรับ แล้วก็มีการ rebound เด้งขึ้นไปสูงถึงจุด A อย่างที่บอกไปนะครับ แนวรับกับแนวต้านบริเวณที่มันเป็น แนวรับที่มันมีนัยสำคัญเนี่ย ก็มันจะมี liquidity สูงเนี่ย จุด A นี่ high liquidity เลย จุด B ก็ high liquidity ครับ จากจุด A เนี่ย หุ้น ร่วงลงมา ถึงจุด B แต่ว่าก็ไม่หลุดแนวรับตรงนี้ตรง ปลายสุดเนี่ยมันไม่หลุดก็ตีเส้น แนวรับใหม่ขึ้นมา1เส้น แล้วก็หุ้นก็มีการ rebound ขึ้นไปมีการพักตัว แล้วก็ rebound ขึ้นไปมีการพักตัวเป็นระยะระยะ อันนี้เรียกว่าการกลับตัวนะครับชุดของการกลับตัวชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ แท่งเขียวแท่งนี้ สามารถฟันฝ่าทะลุ แนวต้านบริเวณจุด A เนี่ยเส้นระนาบ A เนี่ย แทงทะลุขึ้นไป ภาษาหุ้นตรงบริเวณนี้ก็ มีการทำ overlap นี่ก็คือการ break out นั่นแหละครับ ก็ breakout ขึ้นไป แต่ว่าเบรกขึ้นไป มีแรงขายกดลงมาแต่ว่าก็ยังยืนเหนือแนวต้านอยู่ และอีกวันหนึ่งก็ มา overlap ลงมาอยู่ต่ำกว่า แนวต้าน และอีกวันหนึ่ง ก็สามารถทะลุแนวต้านกลับไป ก็ทะลุกลับไปกลับมาเนี่ยก็แสดงว่าแรงซื้อยังแรงอยู่นะครับซื้อยังแรงอยู่ แล้วก็ เนี่ยก็จะเห็นแท่งต่อมาแท่งต่อมาเนี่ย มันก็ ลงมา test แนวรับ test แนวต้านเป็นทั้งรับทั้งต้านอยู่ในช่วงนี้ ในที่สุดก็ สามารถแทงทะลุขึ้นไปได้อยู่แต่ก็ยังเป็นเส้นแดง เป็นเส้นแดงเป็นแท่งแดง แล้วก็นี่แท่งนี้ ก็ทะลุ ร่วง ลงมา ยืนอยู่ตรงนี้ ตรงจุด D นะครับ ที่ทำการวิเคราะห์ ตั้งแต่ ยังไม่ได้ทำคลิป YouTube นะแต่ว่าลงข้อมูลไว้อยู่ใน กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นไว้อยู่นะครับ พอถึงจุดนี้ ก็คือ มายืนอยู่แล้วก็มี แรง rebound ขึ้นไป 2-3 แท่ง 2 แท่งแท่งที่2นี่ทะลุแนวต้านเดิม ทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปสูงมากเลยจนถึงจุด E จุด E ก็อยู่เกิน5 บาทอ่ะ เราลองคิดดูก็จากจุด B นี่จุด B 3 บาท 2 สตางค์ ขึ้นไปจนถึงจุด E นี่ก็ถือว่าขึ้นไป เยอะมาก เปลี่ยนสเปซตรง5 บาทพอดีเนี่ยแต่เปลี่ยนได้ไม่นาน ก็ กลับมาเป็น downtrend โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2-3 แท่งนี้เนี่ย ร่วงลงมาอย่างหนักเลย ร่วงลงมา ร่วงลงมาร่วงลงมาจนมา test ที่จุด G ที่จุด F แล้วก็มา test ที่จุด G ตรงนี้ แนวรับตรงนี้ 3.56 บาท แล้วก็มีกระเด้งขึ้น rebound ขึ้นไป rebound ขึ้นไป 3 แท่ง ตรงนี้อย่างที่เคย คุยให้ฟังในเรื่องของ stop hunt stop loss ก็ คล้ายๆว่า overlap ลงมาแค่ วันเดียว แล้วก็ rebound ขึ้นไป สามารถ rebound ขึ้นไปได้ก็หลอกกิน stop loss นะฮะ ขึ้นไปแต่ก็หลอกได้ไม่นานก็กลับลงมา test แนวรับ บริเวณจุด H ซึ่งเป็นราคาปัจจุบันเนี่ยราคาปัจจุบัน จริงๆหลุดแนวรับตรงนี้ไปแล้วแล้วก็มีแรงซื้อกลับคืนไปท้ายตลาดนะ ไปปิดที่ราคา 3.78 บาท ราคา 3.78 บาทนี่ยืนเหนือแนวรับ 3.74 ตรงนี้ มันจะเป็น stop hunt หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ตัว H เนี่ย จุดเนี่ย ถ้าเกิดหุ้น rebound ขึ้นไปในวันนี้เนี่ย ก็จะไม่ได้ ก็อาจจะเรียกว่าเป็น stop hunt ได้เพราะว่า หลอกลงมาสายเทรดเก็งกำไรก็อาจจะ stop loss ไปแล้วหรืออาจจะยังไม่ stop loss ก็ได้ แต่ถ้าใคร stop ไปแล้วแล้วก็หุ้นวันนี้ rebound ขึ้นไปนี่ก็เหมือนกับการเด้งใส่หน้าก็เป็น stop hunt แต่ถ้าวันนี้ หุ้นร่วงลงมา เพื่อจะมา test ราคา 3.56 บาทเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่า stop hunt เพราะว่ามัน stop จริงๆ stop loss จริงๆแล้วก็ร่วงลงมาจริงๆ ก็อาจจะมี การ test ลงมาถึง 3.02 บาทได้ นะครับก็แล้วแต่ว่าแรงซื้อแรงขาย ก็เอามาชี้ให้พวกเราเห็นนะ ก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากอ่ะป๋าเนตรเทรดหุ้นนี่ดูแต่ เส้น support line กับ resistance line 2-3 เส้นนี่ก็พอแล้ว ส่วน volume มันก็มีมาตามเส้นไม่งั้นเขาก็ไม่ตีแนวรับแนวต้านไว้ แนวต้าน ที่สำคัญตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 3.98 บาท แนวรับที่สำคัญตอนนี้ก็คือ 3.74 บาทเนี่ยจะเอาอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็ 3.56 รองรับ ไว้อยู่นะครับในบริเวณนี้ก็จะมี liquidity ไม่มากนักหรอก แต่ liquidity ที่มากๆเนี่ยเราดูตามแท่งเทียนไปก็รู้เนี่ยบริเวณเส้นระนาบ A เนี่ย liquidity สูง สภาพคล่องสูง แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนเป็น up เปลี่ยนเป็น down ได้ตลอดเวลา ส่วนระนาบ B เนี่ยก็สูง คนยืนอยู่แถวๆนี้ เก็บจากราคาต่ำๆมานี่ก็ รออยู่ ก็ขึ้นไปข้างบนนี่ก็ได้กำไรเยอะแหละ ลงมาก็ยังลงมาไม่ถึงราคาทุนเนี่ย พวกนี้ liquidity สูงทั้งนั้นนะครับ ก็รอ ดูตลาดจะเฉลยว่าตลาดจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ถ้าดูใน ภาพ รวมแล้วนี่ เนี่ยภาพรวมใน time frame day แต่ว่า ขยายให้มันกว้างขึ้นมาเนี่ยก็ จาก high 5 บาท ลงมาเนี่ย 3.56 ก็เป็นแนวรับสุดท้ายแล้ว ถ้าหลุดแนวนี้ต้อง stop loss ออกทุกกรณีไม่มีการอุทธรณ์ฎีกา นะสายเทรดเก็งกำไรเนี่ย แต่ถ้าสายลงทุนคงไม่ค่อยมีใครมาลงทุนในหุ้น NCAP แล้วมั้งครับ เพราะว่า ก็เป็นสายเกี่ยวกับเรื่อง Finance ก็เป็นสายที่ ถูกกดดันในเรื่องของเรื่องเงินเฟ้อ เรื่องการเช่าซื้อ แล้วก็เรื่องแบงก์รัน เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย คนก็มักจะไม่ค่อยมา เล่น หุ้นหรือมาลงทุนในสาย พวก Finance นะครับ ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะ พิจารณาเอาก็แล้วกัน แต่ว่าในเรื่องผลประกอบการเนี่ย ลองมาดูเลยครับ ปี 2565 เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ย quarter 1 2 3 4 แล้วก็ผลรวมตลอดปีเนี่ย กำไรลดลง 46.9% เมื่อเทียบกับปี 64 ปี 65 เนี่ยไม่ดี แต่ปี 64 ก็ดีกว่าปี 63 สถานะการเงินอะไรก็ดีกว่ากำไรก็ดีกว่า ก็มีข้อมูลให้ พิจารณาอยู่แค่ 65 64 63 เพราะว่าหุ้น NCAP ก็เป็นหุ้นที่เป็นหุ้น IPO เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ 2-3 ปีเนี่ยครับ ก็ดูผลประกอบการลงทุนประกอบการเทรดไปด้วย นะครับ วันนี้ก็ตลาดยังไม่ทันเปิด ตลาดเปิดแล้วก็ คงจะเฉลยให้เราได้ ทราบแล้วครับว่าไอ้ตรงจุดตัว ระนาบตัว H เนี่ยตรง 3.74 นะจะ รับอยู่หรือไม่อยู่ หรือ 3.56 นี่มีโอกาสที่จะร่วงต่อไปไหม แล้วไอ้ตรงนี้จะเป็น stop hunt หรือเปล่าก็ ตลาดน่าจะเฉลย ในวันนี้แหละครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ค้าขายลงทุน ให้อยู่ในความปลอดภัย การลงทุนมีความเสี่ยง ก็พิจารณา เทรดหรือว่าลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับ fund flow ก็ ต่างประเทศก็ยังคงต้องขายอยู่เป็นระลอกแหละ ถึงแม้ว่าจะมีซื้อเข้ามาบ้าง แต่น่าจะเป็นแรงซื้อ ชั่วคราว มวลรวมแล้วก็น่าจะยังขายอยู่ ส่วนวิกฤต fund flow วิกฤต bank run ก็ยังไม่สงบนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อย วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ